Hi สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้กับหัวข้อที่ว่า ช่วงนี้คนที่คุณคิดถึงอยู่นึกถึงนะคะ จะเป็นคนคุยเป็นกิ๊กเป็นแฟนภรรยาสามีปัจจุบันก็ได้นะคะ เขาเนี่ยมีอารมณ์ที่แบบแอบหึงแอบหวงคุณอยู่หรือเปล่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอคนนี้ด้วย แล้วเชื่อมั่นในการ์ดในไพ่ทุกๆสำรับที่เรากำลังจะดูกันนับแต่นี้ด้วยนะจ๊ะ คิดถึงหน้าเขาคนนั้นไว้เลยค่ะ เขาแอบหึงหวงคุณอยู่หรือเปล่าหน้าคนคนนี้นะคะ การดูดวงของแม่หมอออมมี่นั้นไม่มีอะไรมาก แค่ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยแล้วอย่าเครียดนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ เป็นแค่ความคิดเขาแค่นั้นเอง บางคนอาจจะไม่ได้ทำให้เราเห็นก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำให้คุณเห็นนับแต่นี้ที่เราเปิดไพ่กันเลยก็ได้นะคะ ก็คือแบบให้เชื่อมั่นในตัวแม่หมอนิดนึง แล้วเชื่อมั่นในไพ่ในการ์ดทุกใบที่เรากำลังจะดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเออใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เข้ามาฟังเฉยๆก็ได้นะคะ ให้แบบคลายเครียดมานั่งฟังแม่หมอพูดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะ กับการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ เป็นใบนี้ใครชอบก็เลือกเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนคนนี้เขาแอบหึงแอบหวงคุณอยู่หรือเปล่าคะ แล้วการ์ดกองที่สองค่ะ เลือกเลยค่ะ คนคนนี้แอบหึงแอบหวงคุณไหมคะ ถ้าชอบเลือกเลย การ์ดใบที่สามกองที่สามค่ะ เขาแอบหึงแอบหวงคุณไหมคะ คนคนนี้ แล้วการ์ดใบที่สี่ค่ะ กองที่สี่กองสุดท้ายแล้วค่ะ อ่า คนคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาแอบหึงแอบหวงคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ชาวกองที่หนึ่งพลังงานใบนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมาดูกันเลยนะคะ หึงไหมคนคนนี้ อันนี้อาจจะไม่มีได้มีอารมณ์ถึงกับปี๊ดแตกคลั่งรักหึงมากหวงมากไม่ใช่ค่ะ เขาแค่จะมีข้อแลกเปลี่ยนให้กับเรานิดนึงเนาะนู่นนี่นั่นยื่นข้อเสนอให้เรารับให้เราแบบโอเคได้ไหมถ้าทำแบบนี้อย่างนี้แล้วจะดีขึ้นไหมแล้วคุณอาจจะได้ไปมีเกณฑ์ท่องเที่ยว ถ้าเกิดว่าในประเทศมันก็คือข้ามจังหวัดข้ามเอ่อภาคกันเลยอะไรเงี้ยเหนือล่องใต้อะไรแบบนี้ก็ได้ออกตกอะไรแบบนี้ค่ะ คือไกลๆอะไรแบบนี้หรือบางคนต่างชาติต่างภาษาอาจจะมีได้ไปชิลๆไปเที่ยวไปกินอะไรกันแบบเนี้ยแบบดีๆนะคะ อันนี้พลังงานดีๆแบบนี้ชาวกองที่หนึ่งรับค่าเชื่อแม่หมอ <laughs> อ่ะมาค่ะชาวกองที่สองค่ะ ใครที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย การดูดวงอย่าไปเครียดค่ะทุกคน เพราะแม่หมอมั่นใจว่าใครที่เลื่อนนิ้วผ่านมาเนี่ย มันแบบก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก อย่าเครียด อย่ากดดันนะคะ มาดูฟังก็ เอ้ย แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะเชื่อแม่หมอหมดเลย เปิดรับพลังงานดีๆไป เชื่อมั่นแม่หมอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่ม ชาวกองที่สอง โอ้ my god ให้ลูกดวงแบบว่าตื่นเต้นไปงั้นแหละ เฮ้ย เขาคิดดีกับคุณนะ คนคนนี้ค่ะ ที่คุณได้เลือกกองที่สองอ่ะ เขาเชื่อมั่น คิดดีกับคุณนะ แต่คุณนะทำอะไรให้เขาไม่ไว้วางใจคะเนี่ย พอเขาเชื่อมั่น เขารักคุณ เขาคลั่งรักคุณ แล้วคุณน่ะ ไปทำแบบให้เขาไม่ไว้วางใจคุณเลยอ่ะ เขาหึงนะคะ เขามีความรู้สึกว่า เอ้ยเขาประมาทคุณไปหรือเปล่าวะ เขาอะพลั้งเผลอ เขาลืมคุณไปหรือเปล่า คุณแอบมีใครหรือเปล่า แล้วตัวคุณเองก็ระวังนะคะ จะมีเรื่องรักสามเศร้า เป็นเรื่องอะไรที่แบบเกี่ยวกับมือที่สาม มันไม่ใช่เรื่องราวของคุณกับเขาแค่สองคนนะคะ ให้ระวังในเรื่องรักสามเศร้าให้มากๆนะคะ อาจจะยังไม่มีเรื่อง แต่เขาอะเกิดการแบบ อุ้ย my god หวาดระแวง อะไรแบบเนี้ย แม่หมอตื่นเต้นมากไปปะ โอเคค่ะ กองที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน คนคนนี้แอบหึงแอบหวง โอ้ my god อันนี้หึงหวงมากมายก่ายกอง ระวังจะมีปากมีเสียงทะเลาะกันด้วย ต่างคนต่างหึงต่างหวงกัน หาว่าคนคนนี้ก็มี หาว่าเธอก็มีอะไรแบบเนี้ย หึงสำเร็จหวงสำเร็จไฟสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ระวังคำพูด ระวังการกระทำ ดูกับแม่หมอแล้วอย่าพึ่งมโน โอ้ my god มีแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องให้ระวังถูกไหม มาดูดวงกันน่ะ ทุกคนไม่ว่าจะพ่อหมอแม่หมอคนไหน แม่หมออยากให้ทุกคนเป็นแนวทางแล้วให้ไประวัง ซึ่งการระวังอ่ะมันดีกว่าไปแก้ไขค่ะ มันมันมันเหนื่อยแล้วมันเสียเวลามากๆเนาะประมาณนี้ค่ะอ่ะพลังงานชาวกองสุดท้ายกองที่สี่เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ หึงไหมอันนี้ก็หึงนะ หึงมากๆด้วย ให้คุณระวังเรื่องรักสามเศร้าอีกเช่นเดียวกัน มีเรื่องอึดอัดหัวใจบางคนก็ไม่กล้าพูด และบางคนให้ระวังปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะคะ แอบจะมีช่วยเหลือกันกับกิ๊กกักอะไรแบบนี้ก็ให้ระวังมีความหวาดระแวงในเรื่องของการเงินที่อีกฝ่ายอ่ะเอาไปเปย์อีกฝ่ายอ่ะเก็ตปะประมาณนั้นค่ะ ให้ระวังเรื่องแบบนี้ที่จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เรื่องราวแบบนี้ค่ะ กับคุณกับเขาให้มากๆ มันไม่ค่อยดีเนาะอ่ะโอเค จบกันไปสี่กองรัวๆนะคะ ใครดีเปิดรับไปเลยจ้า ใครไม่ดีเอาทิ้งเอาไว้แล้วให้ระวังนะคะ ทุกคนมีคนถามแม่หมอคอมเมนต์ขึ้นมาบอกทำไมต้องรับพลังงานดีๆ อะไรแบบนี้ เอ้าก็เรามาดูดวงอะค่ะ ก็ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วถ้าใครไม่ชอบไม่เชื่อ หรือไม่ตรงกับหัวข้อตัวเองก็เลื่อนผ่านไม่ต้องบูลลี่แม่หมอนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีทั้งคนชอบดูแล้วไม่ชอบดูนึกออกใช่ไหมเก็ตใช่ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาดูแล้วเชื่อมั่นในตัวแม่หมอเชื่อมั่นในไพ่การ์ดทุกทุกสำรับของแม่หมอจริงๆนะคะ คุณก็จะได้รับพลังงานแบบนั้นน่ะ เออ กลับไปอะไรแบบนี้คนคนนี้ คิดแบบนั้นเขาอาจจะไม่ทำให้เราเห็นก็ได้ หรือเขาอาจจะทำก็ได้ อย่างที่บอกแม่หมอไม่ได้เป็นเทวดาค่ะ ไม่ได้จะรู้ทุกทุกเรื่องของทุกทุกคน ตรงนี้เป็นการดู การสุ่มนะคะ เป็นการสุ่ม ถ้าใครอยากรู้ลึก ซึ่งมันแน่นอนต้องดูเจาะจงส่วนตัวค่ะ จากวันเดือนปีเกิดจากกราฟชีวิตนั่นแหละ อันนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จากชื่อจากเบอร์เนาะ หรือจากไพ่ส่วนตัวแบบนี้คือคุณจะตรงกับคุณมากเลย แม่หมอก็จะ confirm เลยว่า อ้าว กลับค่ะ อ้าว ไม่กลับค่ะ อ้าว ไม่ใช่ค่ะ เอาไปต่อค่ะ เอา move ค่ะ อะไรแบบนี้ โอเค get เนาะ ประมาณนั้นค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจหลักการดูดวงนิดนึงนะคะ ว่า เออ มันประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากแนวคิดข้อคิดหลักการเล็กๆน้อยๆกับทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมค่ะ กดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวง กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ กดคอมเมนต์รับพลังงานดีๆ ใครไม่ดีก็เอาไปปรับปรุง เอาไปแก้ไข เฮ้ย ไม่ใช่ no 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 แก้ไขค่ะ เอาไปป้องกันนะคะ ให้ระวังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ